ดูครับห้าเซ็น อือหือ ปลานิลอือหือตรงนี้โอ้โหทุกคน ตรงไม้นี่ครับปลาลาด โอ้โหทุกคน คน โอ้โหปลาบูทุกคน นี่ครับปลาบู เด็ดอีกแล้วครับทุกคนเช้านี้ ได้ครับโอ้โหปลาทับทิม อือหือตรงนี้มีปลาครับทุกคนโอ้โหปลานิลครับทุกคน อีกตัวครับทุกคนปลานิล โอ้โห ทุกคนปลานิลครับ อือหือดูครับ ทุกคนนี่ครับ แต้มครับ อ่ะครับก็ สวัสดีนะครับผมทุกคนก็ เช้านี้มาพบกับบ่าวจักรพาลุยกันอีกแล้วนะครับก็จะพามาดูตะกร้าอ๋อไม่ใช่นะครับทุกคนพูดผิดไม่ใช่ตะกร้านะครับจะพามาดูตาข่าย ดักปลานะครับทุกคนตาข่ายดักปลาห้าเซ็นนะครับ ก็ รอบที่แล้วนะครับเข้ามาดูกับน้องลาตินนะครับทุกคนน้องลาตินก็ได้ไปเยอะเลยนะครับมันๆเลยนะครับก็วันนี้น้องลาตินอ่า บอดี ไม่สบายนะครับลงน้ำไปนะครับทำท่าจะเป็นหวัดนะครับก็เลยไม่ได้พาออกมานะครับทุกคนก็มาลุ้นกันกับบ่าวจักษ์ พาลุยนะครับจะได้หรือเปล่านะครับผมทุกคนจะสุดยอดไหมครับพี่หลามอ๋อลุ้นกันครับ ตอนนี้ก็เข้ามาถึงตะข่ายแล้วครับ ทุกคน ตะข่าย ตรงนี้รอย ติดไม้ครับทุกคน อืมทุกคน มาแล้วครับทุกคนหนึ่งแต้ม ปลาอะไรครับผมปลาอะไรครับ เหลืองเหลืองครับ โอ้โหทุกคน แดงแดงปลาทับทิมครับผมนี่ครับ ทับทิมหนึ่งแต้มหนึ่งตัว กัดห้าเส้นนะครับ อืมนี่รอยหลุดครับ ทุกคน โอ้มีดิ้นอยู่ครับมีดิ้นอยู่ครับ ตรงนี้ ตาข่ายดักปลาห้าเซน ปลานิลอีกแล้วครับทุกคน โอ้โหทุกคน ดูครับห้าเซน อือหือ ปลานิล แต้มที่สอง นี่ทุกคน แต้มที่สามครับทุกคนปลานิลอีกแล้วครับ อือหือตรงนี้โอ้โหทุกคน ตรงไม้นี่ครับปลาหลาด โอ้โหทุกคน อือหือ คน โอ้โหปลาบูทุกคน นี่ครับปลาบู อือหือตรงนี้โอ้โหทุกคนปลานิล โอ้โหเด็ดอีกแล้วครับทุกคนเช้านี้ โอ้โห ห้าเซน ได้ผลนะครับทุกคนห้าเซนติด อือหือดูครับ ก็ได้หลายตัวแล้วครับอู้ทุกคนตรงนี้ปลาทับทิมแล้วครับทุกทุกคนทับทิมทับทิม ได้ครับโอ้โหปลาทับทิม อือหือตัวที่สองครับปลาทับทิม ก็ลุ้นกันก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยปลดทีหลังนะครับ ทุกคนโอ้โหตรงนี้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 มีปลาครับทุกคนโอ้โหปลานิลครับทุกคน โอ้โหดูครับ อือหือ หลายแต้มเลยครับทุกคน เด็ดเลยครับราคายห้าเซน อือหือ ขาวๆอีกแล้วครับ คนขาวๆอีกแล้วครับ อือหือทุกคน ดูครับ อือหือปลานิลครับทุกคน นี่ ปลานิลโอ้โห เด็ดเลยครับทุกคนเช้านี้ นี่อีกตัวครับทุกคนปลานิล โอ้โห ห้าเซนทุกคน รู้งั้นเอาลงนานแล้วครับทุกคนตาข่ายห้าเซน อืมอุ้ยอุ้ยอุ้ยตรงนี้ตัวครับทุกคน ดิ้นน้ำบานเลยครับทุกคนปลานิลครับ อือหือดูครับ ห้าเซนไซส์ ก็ ขนาดทอดนะครับขนาดทอดขนาดเกณฑ์อุ้ยตรงนี้ทุกคน อือหือรอยหลุดไปแล้วครับ ดูครับ รอยหลุด ถ้าแบบนี้หลุดนะครับ อือหือทุกคนตรงนู้น โอ้โหดิ้นน้ำบานอยู่ครับ ทุกคน อือหือ ปลาอะไรครับปลานิลครับทุกคน โอ้โหปลานิลทุกคนนี่ครับ แต้มครับ อืม มันมาเลยครับ อืม หมดแล้วครับ คุณ โอเคนะครับ เดี๋ยวก็ รอลุ้นผลงานกันนะครับทุกคนบ่าวจักรก็ จะเก็บตะข่ายนะครับก็จะปลดปลานะครับทุกคน ปลดปลดปลาแล้วก็เดี๋ยวดูผลงานกันก็ว่าจะย้ายไปฝั่งนู้นนะครับทุกคนย้ายไปฝั่งนู้น นะครับ อ่าครับทุกคนก็บ่าวจักรย้ายมาฝั่งนี้เรียบร้อยนะครับ นี่ครับฝั่งนู้นเลยนะครับ ย้ายนะครับก็ที่ไม้ปักอยู่นะครับแล้วก็ยาว อ่านี่ครับตาข่าย ห้าเซนนะครับทุกคนเก็บ ย้ายมาฝั่งนี้ อืมบ่าวจักรเหยียบตาข่ายแล้วครับทุก คน อืม เดี๋ยวครับ เหยียบ ต้องดึงขึ้นมานะครับเหยียบจมดินไปแล้วอ่านี่นะครับ ตาข่าย อ่ะก็ค่อยมาลุ้นกันพรุ่งนี้เช้านะครับ ทุกคนย้ายจากฝั่ง อ่าฝั่งด้านนู้นนะครับย้ายจากฝั่งด้านนู้นแล้วก็มาอยู่อีกฝั่งด้านนี้ นะครับ ก็ด้านนู้นก็ที่ว่าย้ายก็ไม่ใช่ไม่ติดนะครับทุกคนก็ยังได้อยู่นะครับแต่ว่าให้ย้ายมาฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้ น่าจะ อ่าเพราะว่าฝั่งนู้นใส่ไว้สองวันแล้วครับทุกคนสองรอบนะครับมาดูก็ได้เยอะทุกรอบนะครับก็มาดู อ่ะรอบนี้ครับทุกๆคน นี่ครับผลงานรอบนี้ทุกคน น่าจะ เกือบเกือบเท่า รอบแรกนะครับทุกคนตาข่ายห้าเซนดูครับ น่าจะประมาณเกือบเกือบสามกิโลนะครับทุกคนสามสี่กิโลนะครับปลานิลปลาทับทิมนะครับแล้วก็ปลาหลาด โอ้หนักเลยครับ ทุกคนเช้าเช้าหนึ่ง ดูครับ โอ้โหไม่น้อยนะครับเยอะนะครับทุกคน โอ้ อ่ะนี่ครับทุกคนผลงาน หมานๆเลยครับ นี่พอได้ทำพอได้กินกันนะครับทุกคน ลงแค่ผืนเดียวหัวเดียวนะครับ มันมาเลยครับ อ๋อก็ สำหรับ วันนี้นะครับทุกคนมาดูตาข่ายดักปลาห้าเซนก็ ลากันก่อนนะครับก็ ค่อยมาลุ้นกัน อ่าพรุ่งนี้เช้าอีกรอบนึงนะครับทุกคนย้ายมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับก็ได้อยู่แล้วนะครับทุกคนแต่ว่ามากน้อยไม่รู้นะครับก็ค่อยมาลุ้นกันพรุ่งนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็อ่ะหมานๆนะครับทุกคนน่าจะประมาณเกือบเกือบสี่กิโลนะครับทุกคนสุดยอดเลยครับพี่หลามหมานๆกับผม ก็อย่าลืมนะครับทุกคนฝากกดไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องบ่าวจักษ์ พาลุยด้วยนะครับก็วันนี้ก็ สวัสดีนะครับผมทุกคนลากันก่อนครับผมบ๊ายบายครับ